กลยุทธ์ในส่วนของเราที่ใช้อยู่ครึ่งปีแรกของเรานี่นะครับเราจะใช้ยุทธวิธีในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของการใช้ use ก็คือการประหยัด นะครับด้วยลักษณะของการใช้3ปอ ประโยชน์ประหยัดด้วยประสิทธิภาพ ซึ่งในช่วงโควิด -19 หรือในช่วงวิกฤตใดๆก็ตามเนี่ยเราใช้ตัวนี้มาโดยตลอด เพราะในช่วงทุกวิกฤตเนี่ยเศรษฐกิจโดยเฉพาะโควิด -19 เนี่ยมันทำให้เศรษฐกิจทางด้านของการจับจ่ายใช้สอยหรือการลงทุนทั้งหลายทั้งโลกเนี่ยมันลดน้อยลงเป็นอย่างมาก ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณจะอยู่ได้ในเมื่อยอดขายคุณไม่สามารถทำให้เหมือนเดิม นะครับสิ่งที่คุณจะทำได้ก็คือการลดต้นทุน การลดต้นทุนเท่าไหร่จึงจะทำให้คุณสามารถอยู่รอดได้แล้วก็อยู่ได้แล้วก็อยู่อย่างเติบโตตรงนี้เป็นสิ่งที่เราจึงนำมาใช้ประโยชน์ดังนั้นในช่วงของครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถใช้ประโยชน์จาก use นะครับคือ utilize save แล้วก็ทางด้าน efficiency เนี่ยนะครับได้ลดไปถึง100เกือบ50ล้านบาทจะเป็นฟิกสัก 60% นะครับแล้วก็ทั้งด้านของต้นทุนผันแปรอีกประมาณสัก30กว่า 40% ตรงนี้เป็นหนึ่งในพิสูจน์ให้เห็นว่าเราลบไป100เกือบละ50ล้านบาทคือกำไรเลยนะครับ ยิ่งลดเท่าไหร่ก็คือตัวเลขที่ออกมาเป็นบวกเท่านั้นทางด้านของ EPG Group เองเนี่ยเรายืนด้วยระบบนี้มา ดังนั้นครึ่งปีที่ผ่านมาปัจจัยภายนอกมันแรงเหลือเกิน นะครับเราก็มาดูแลปัจจัยภายในของเรา ตอนนี้ในครึ่งปีที่หลัง ครึ่งปีหลังปัจจัยเริ่มมาแล้วเห็นชัดเจนเลยที่ผมเคยกล่าวไว้ตอนช่วงต้นๆเลยว่าโอ้ยเราขยับ รายได้ไม่ได้แต่เราสามารถที่จะลดต้นทุนได้ดังนั้นเมื่อทางด้านของตัวยานยนต์ซึ่งมันลดแรงที่สุดเลยในช่วงของเมษาพฤษภาเนี่ย เราตั้งเป้าลดตั้ง 25% ลบ year on year นะ แต่พอในช่วงไตรมาสที่2เนี่ยมันเริ่มกลับเข้ามาเห็นไหมครับพอมันกลับเข้ามาปุ๊บจากการที่คุณไปลดต้นทุนดีแล้วเนี่ยนะครับพอยอดขายมามากขึ้นทำให้คุณกำไรดีขึ้นทันตาเห็นเลย ดังนั้นคุณจะเห็นได้ชัดว่าในไตรมาสที่2ของเราเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์กำไรที่กำไรสุทธิสูงถึง 13.2% ทางด้านของไม่ว่าจะเป็นฉนวนนะครับกันความร้อนเนี่ย จะเห็นชัดว่าในช่วงนี้ นะครับที่ตลาดมันยังไม่เป็นใจ เพราะว่าการลงทุนทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยภาครัฐก็มักจะลงทุนไปกับการช่วยเหลือประชาชนให้มีกินดีอยู่ให้รอด นะครับ เป็นพื้นฐานก่อนที่จะไปสร้างเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของอื่นๆ เขาต้องให้คนเนี่ยปัจจัย4ก่อน ดังนั้นในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของการก่อสร้างที่จะต้องใช้ปรับอากาศใช้โน่นใช้นี่ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอนามัยทั้งหลายเนี่ยเขาจะลงช้าหน่อย นะครับซึ่งนั่นหมายความว่า Aeroflex เราก็ขายได้น้อยลงนะครับในส่วนนี้ แต่ เผอิญเราเป็น global player เรามีฐานธุรกิจทั่วโลก ในอเมริกาซึ่งเป็นตลาด 40% ของเรานะครับ ในส่วนของ Aeroflex นะครับยังมีการเติบโตอยู่ แม้ว่าเขาเกิดภายใต้ภาวะวิกฤตก็จริง แต่รัฐบาลเขาก็อัดฉีดในการเติบโตในเศรษฐกิจต่างๆ เหล่านี้ ก็ยังทำให้การเติบโตของตัว Aeroflex ในอเมริกาเราโตขึ้น ในญี่ปุ่น พอเขาปรับตัวได้เขาก็ดีขึ้น นะครับ เพียงแต่อาเซียนเรายังปรับได้ช้ากว่าเพราะเราประเทศที่กำลังพัฒนา เราก็เลยทำให้ต้องมีการปรับ ในเรื่องเกี่ยวกับยอดที่เคยคิดว่าอาจจะศูนย์เนี่ยมาเป็นลบ 10%นะครับ นั่นหมายถึงปัจจัยภายนอกยังอยู่ได้แบบนี้นะ แต่ถ้าอยู่แรงกว่านี้แล้วมันยังไม่สามารถ ดีขึ้นมากเนี่ยนะครับ มันอาจจะลดลงมากก็ได้ แต่สิ่งสำคัญก็คืออะไร ลดต้นทุน ในขณะที่ SG&A ก็คือเรื่องของการ operation นะครับ เรื่องการปฏิบัติงานทั้งสายของสายเงินเดือน สาย marketing การตลาด เรื่อง cost ค่าใช้จ่ายการตลาดส่งเสริมการขายหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆเนี่ย ตัวนี้คุณลดลงได้เท่าไหร่ ใน Aeroflex เราก็ลดลงมาเรื่อยๆ ก็เลยยังทำให้ 2 ตัวเนี่ยทำให้ต้นทุนของเราลดได้ทั้ง COGS Cost of Goods Sold แล้วก็ SG&A ก็เลยทำให้เรามีกำไรสุทธิ ยังแข็งแรงอยู่นะครับ อย่างที่บอก TJM ก็เหมือนกัน ในรอบ Q1Q ก็โตมา 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้ว Year on Year ก็โต 18%กว่า นั่นหมายความว่าเขาสามารถที่จะเติบโตได้บนพื้นฐานของคนที่หันมาใช้รถส่วนตัว ในการท่องเที่ยวภายในประเทศเขาสูงขึ้น แล้วเราก็lean ลดค่าใช้จ่ายต่างๆ มาโดยตลอด แถมยังได้เงินช่วยเหลือจากทางด้านของภาครัฐทำให้เราไม่ต้องไปปลดคน ซึ่งเราใช้คนอย่างจำกัดมานานนะครับที่ดีพออยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีนะผลการดำเนินงานที่ดีขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของ Aeroklas TJM นะครับจึงเป็นหนึ่งในนะธุรกิจที่อยู่ประมาณ เกือบ 48-50% ของรายได้ทั้งกลุ่ม EPG ดังนั้นเมื่อเราปรับเป้าจากลบ 25 มาเป็นลบ 15 หรือว่าอาจจะต่ำกว่าเนี่ยมันก็ย่อมมีผลทำให้เป้าที่เราเคยตั้งว่าลบ 12 เนี่ย อาจจะนะได้ต่ำกว่าลบ 12 ได้ มีเทรนด์แนวโน้มที่จะต่ำกว่าได้นะครับ ส่วนทางด้านของEPP นะครับอุปกรณ์ เขาเรื่องเกี่ยวกับ packaging สำหรับอาหารและเครื่องดื่มก็ดีขึ้นตามอุ้ยดูทีถ้าไม่มี food packaging ที่เราเข้ามาเนี่ยโอ้โหยอดมันคงหายไปหลายเปอร์เซ็นต์นะ เพราะแต่ละคนนี่ยอด consumption ในประเทศมันลดน้อยลง แล้ว EPP เรามียอดขายในประเทศเนี่ย 90% ดังนั้นเนี่ยยอดขายต่างประเทศ 10% เนี่ยมันก็ไตรมาส2เนี่ยมันก็ลดลงมาเห็นนะครึ่งปีเราก็ยังเป็นต่างประเทศที่ 6% กว่า แต่ในประเทศมัน 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยใน 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันสูงขึ้นเนี่ยมันก็ได้มาจากทาง food packaging ทำให้อัตราส่วนของอุปกรณ์ของ packaging ที่เป็นอาหารเนี่ยมันสูงขึ้นในระดับจากเดิมคือแค่ 10-20% มันขึ้นมา 30-40% เลย ในรายได้ของกลุ่ม EPP แต่ขณะเดียวกันในถ้วยของเราก็ยังมีถ้วยที่เป็นพรีเมียมนะครับอาจจะลดลงมาบ้าง แต่ก็ยังมีคนที่ต้องการคุณภาพที่ดี แต่ขณะเดียวกันเนี่ยในส่วนของ Fighting Brand ที่เรามี Easy ตัวนี้ไปตอบโจทย์ได้ ยิ่งมีโครงการรัฐบาลอัดฉีด จ่ายคนละครึ่งเนี่ยโอ้ขายดีขึ้น นะครับก็ทำให้ในส่วนของทางด้านเกี่ยวกับ EPP เนี่ยที่เราเคยตั้งเป้าแต่ตอนต้นนะครับว่าเราอาจจะเติบโตที่ 0% ก็ยัง คงตัวเลขการเติบโตที่ 0% นะครับภายใต้ภาวะวิกฤต โควิด -19 ที่เกิดขึ้น นะครับ 3 BU ใหญ่ๆของเราเนี่ย เรายังมีเงินรายได้ extra ที่พิเศษขึ้นมาจาก Aeroflex ที่เป็นโครงการของรัฐบาลของคุณทรัมป์เนี่ยช่วงนั้นที่ช่วยเหลือนะครับผู้ประกอบการให้ดำรงคน นะทำงานให้อยู่ภายในกี่เดือนกี่เดือน เขาก็สนับสนุนเงินให้ ซึ่ง Aeroflex ที่ USA นะเราได้มา1,300,000 กว่าเหรียญเงินกู้ นะดอกเบี้ย 1% เราทำตามเงื่อนไขได้ เงินกู้ก็ไม่ต้องจ่าย แล้วรายได้ก็จะเป็นรายได้ที่ไม่ต้องเอามารวมเป็นรายได้เพื่อเสียภาษีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่น่าจะเป็น extra income ในปี ปัจจุบันของเรา ซึ่งอาจจะไปอยู่ในไตรมาส 3 ไตรมาส 4 ของเราก็ได้นะครับ อีกประมาณ ร่วม 40 ล้านบาทเหมือนกันนะครับ แต่ขณะเดียวกันในส่วนของ Aeroklas ที่มี TJM Aeroklas แล้วก็ Flexiglass เราก็ได้เงินสนับสนุนจากออสเตรเลียเหมือนกัน ที่ช่วยให้เราโดยไม่ลดคนเนี่ย เราได้เดือนเดือนหนึ่งก็หลายแสนเหรียญอยู่ นะที่ผ่านมาเนี่ยเขาให้มาถึงเดือน TJM เนี่ยจะได้มาถึงเดือนตุลาคม นะครับ แต่ว่าในช่วงของ พฤศจิกายนขึ้นไป เราก็ต้องบริหารจัดการเอง ซึ่งเราก็บริหารคนของเรา ลดลงมาเรื่อยๆ แล้วเราจะปรับ ในเรื่องเกี่ยวกับ Organization ให้รวมกลุ่มกันไปเลย TJM Aeroklas ออสเตรเลียและ Flexiglass รวมเป็นทีมบริหารเดียวกัน มันก็จะลดในเรื่องกำลังคนลงได้อีก แล้วแถมยังมีเพิ่มประสิทธิภาพในการวางยุทธศาสตร์ ในการเดินสร้างรายได้เข้มแข็งขึ้น ตรงนี้ก็ยังมีรายได้ ซึ่งส่วนของ Flexi Card เนี่ยอาจจะมีรายได้ต่อเดือนอาจจะไม่เยอะนะครับไม่กี่หมื่นเหรียญต่อเดือนเนี่ยนะแต่ก็จะได้ไปถึงเดือนมีนาคม นั่นหมายความว่าในส่วนของเงินรายได้พิเศษ เราก็ยังมีรายได้ที่จะเกิดขึ้นในอาจจะลงในไตรมาส 2 ไตรมาส 3 อาจจะอยู่ในช่วง 40-50 ล้านบาทก็ได้ นะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับการเติบโต นะครับของธุรกิจของเรา นะครับเราก็ยังมีความหวังนะครับ ว่า รายได้ของเราแม้ว่าจะลดลง 10-12% แต่ก็อาจจะมีสิทธิ์เซอร์ไพรส์ในการทำกำไรสุทธิ ที่ใกล้เคียงกับปีที่แล้ว ก็ได้นะครับในส่วนของ TGM เราก็ค่อยๆปรับไปอยู่แล้วครับซึ่งมันก็ทำให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลและคุณภาพดีขึ้น เราก็หวังนะครับว่า TGM Flexi Card ที่เราซื้อมานะครับโดยเฉพาะ TGM เนี่ยซื้อมาปีที่ 5 แล้วนะครับก็หวังว่ามันคงจะเริ่ม ที่จะให้เห็นแสง นะครับที่กลางอุโมงค์หรือต้นอุโมงค์ทำให้มันมีเริ่มมี พาได้ผมถือว่ากลุ่มผมก็แข็งแกร่งแล้วถ้ากำไรได้ นะครับผมก็คิดว่าเราน่าจะทำให้ ในปี 2021 2022 เนี่ย เติบโต ในบรรทัดสุดท้ายคือ bottom line กำไรสุทธิที่ดีขึ้น อย่างมีนัยยะสำคัญครับจริงๆแล้วเราตั้งไว้300 ล้านสำหรับ M&A เพราะเงินสดกระแสเงินสดเรามีพันกว่าล้านนะ แล้วยังมีลักษณะของวงเงินต่างๆอีก นะครับแล้วยังมีวงเงินหุ้นกู้ที่จะออกอีกตั้งพันกว่าล้าน นะครับแล้วก็สถาบันทางการเงินก็พร้อมให้การสนับสนุนอีกเยอะ นะครับแล้วก็ non cash ของเราจากค่าเสื่อมสะสมที่ปีหนึ่งเกือบ 600-700 ล้าน มันก็ทำให้เรามีกระแสเงินสดและความแข็งแกร่งทางการเงินเนี่ย ที่จะรองรับความเสี่ยงจากภาวะ วิกฤตเศรษฐกิจทั้งปัจจัยที่คุมไม่ได้ นะครับตัวเนี้ยยังอยู่ได้นานขึ้นก็ขอบคุณนักลงทุนทั้งหลายที่ให้ความเชื่อมั่นและความไว้วางใจ EPG และทีมงานทุกๆคนนะครับ เราเองเนี่ย ยึด หลักการเนี่ยนะครับ ที่ทำให้องค์กรของเรานั้น เป็นองค์กรที่ ขึ้นไปสู่ความยั่งยืน